เรื่องลับมาก
No censor.
เราสังเกตจากพฤติกรรมของเยาวชนที่เข้ามาชุมนุมนั้นเนี่ย บางคนอาจจะเชื่อแล้วว่ามีความพยายามของสถาบันในการจะกลับไปสู่สมบัติราชสิทธิราชในเรื่องที่ว่าแหมจะมีผู้สำเร็จราชการไปนั่งประชุมกับคณะรัฐมนตรีเหมือนสมัยสมเด็จพระสิทธิราชหรือในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ทรงออกเยี่ยมราษฎรนั้น เขียนได้เป็นตุเป็นตะว่านี่คือการไปสร้างคะแนนนิยมนะฮะอาจารย์ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนอกเหนือจากเผยแพร่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่พิมพ์ออกมาเนี่ยใครพิมพ์ครับ
สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันครับ
ฮะ ถ้าเป็นสำนักพิมพ์นี้เราก็พอจะรู้นัยยะนะครับ เพราะจริงๆสำนักพิมพ์นี้นิตยสารเขาแต่ละเล่มแต่ละเล่มพี่มีการอ่านเล่มเดียวพี่ไม่กล้าอ่านอีกเลยนะ อาจารย์คิดว่ามันมีความเกี่ยวพันกันยังไง
คือฟ้าเดียวกันเขาก็มีจุดยืนของเขานะครับที่อาจจะมองว่าต้องการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องเกี่ยวกับมาตรา
ฮะ
112 นะครับเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆนี่นะครับก็เหมือนกับว่ามันพูดในสิ่งที่ไม่ได้พูดกัน
ค่ะ ค่ะ
คนก็สนใจอ่านแต่ทีนี้ถ้าว่าโดยรวมๆเนี่ย ผมว่าในช่วงแรกเขาก็เขียนงานน่าสนใจนะเวลาเผยแพร่ออกมา
ค่ะ
แต่ว่าผมจะไม่ไปพูดรวมทั้งหมดผมจะพูดถึงว่าไอ้สิ่งที่ผมเจอ
ค่ะ
และผมว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วง
ค่ะ
และมันเชื่อมโยงกับวิกฤตการเมืองความวุ่นวายในปัจจุบันเยอะมาก
เอาประเด็นที่อาจารย์เป็นห่วง
คือเป็นห่วงคือหนึ่งนะครับก็ทุกวันนี้เยาวชนก็โดนมาตรา 112 กันเยอะพวกแกนนำผมยังคิดว่า
ค่ะ
เขาบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าจะเป็นพริชชีวรักษ์นะครับหรือว่าน้องรุ้ง
อืม
คือลูกศิษย์ผมก็อยู่ในนั้นเยอะ
ค่ะ
ครับอย่างเช่นทัศเทพฟอร์ดนี่นะครับเรืองประภัยกิจเสรีเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของรัฐศาสตร์จุฬานะ
อ่า เรียนดีนะ
เรียนดีมาก
ค่ะ
เกียรตินิยมหนึ่ง ผมยังรู้สึกว่าเขา ไปขับเคลื่อนไปต่อต้านเนี่ยก็เพราะว่าเขาได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดจากนักวิชาการ
คืออาจารย์มองว่าทีแรกเด็กนี่มีความบริสุทธิ์ใจ แต่สิ่งที่เข้าไปในสมองเขาต่างหากที่ทำให้เขาเป็นเช่นนั้น
ใช่ครับ
ประเด็นไหนบ้างครับที่อาจารย์คิดว่ามันทำให้เด็กพวกนี้ มีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์
โอ้โหมันก็เริ่มยาวเลยนะครับตั้งแต่สมัยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ย
ซึ่งก็เป็นนักประวัติศาสตร์
อาจารย์สมศักดิ์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
นักเรียนทุนนะ
นะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะฮะ แกก็หยิบยกกรณี 6 ตุลาบ้าง นะครับ 2519 กรณีสวรรคต คือกรณี 6 ตุลาก็พูดเป็นทำนองว่าไอ้การสังหารโหดที่สนามหลวง คือไม่ได้พูดถึงธรรมศาสตร์ทั่วไปนะพูดถึงตรงนี้ว่า คล้ายๆกับว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เบื้องหลัง
โยงเข้าไปหาสถาบันอีกแล้วเด็กก็ถ้าเกิดสมมติเด็กคล้อยตาม มันก็ไม่ดีเลยนะถ้าเกิดเด็กคล้อยตามแบบนั้น
คือนักวิชาการเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานก็ต้องเขียนชัดเจนว่ามันเป็นการตีความเท่าที่หลักฐานจะเอื้อให้ตีความ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักวิชาการใส่ในหัวเด็กก็คือเรื่องวันที่6 ตุลา
ครับ
เรื่องกรณีสวรรคตของรัชกาลที่
โค้ด ครับ
8นะคะ
นะฮะแล้วก็ไอ้14 ตุลา 2516เนี่ยที่เคยถูกมองว่าพระองค์ท่านช่วย สิทธินักศึกษาเนี่ยก็มีการจะมาตีความใหม่ว่าพระองค์รับรู้อยู่เบื้องหลังมีการ วางแผนอะไร
แต่จริงๆสิ่งที่เรารู้ก็คือตอนนั้นนี่แทบจะฆ่ากันตายแต่พระองค์เป็นคนที่ทำให้ยุติลงได้
ครับ
จบลงได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าพระองค์ไม่ช่วยนี่อาจจะต้องรุนแรงมากกว่านี้
ครับก็เหมือนกับพฤษภา
ค่ะ
ปี 35 ถูกไหมครับแต่ว่านักวิชาการเขาก็พยายามไปค้นว่ามันมีการรายงานของสถานทูตอะไรต่างๆซึ่งพยายามจะชี้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
ภาพที่เห็นมันเป็นภาพภายนอกมันมีเบื้องหลังนี่เป็นเนี่ยผมถึงบอกว่า สิ่งที่นักวิชาการนักประวัติศาสตร์เนี่ยหยิบยกขึ้นมาแล้วพยายามจะ ตีความหรือก็ดีหรือพยายามจะบิดเบือนก็ดีเนี่ยมันก็นำไปสู่การที่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือคนที่อาจจะเกิดอายุประมาณ20 กว่าปีตอนนี้นะครับ
ซึ่งไม่ทันแน่นอน
ซึ่งไม่มีประสบการณ์โดยตรง ย่อมต้องรับรู้ผ่านข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งที่เต็มๆเลยนะเอาอย่างเงี้ยไล่มาตั้งแต่ว่า
ค่ะ
รัชกาลที่ 9 ขึ้นครองราชย์2489 นะครับเอา ต้นรัชกาลก็มีการแทรกแซงแล้วล่ะนะครับแล้วก็ในช่วงก่อน 2500 ที่พระองค์เสด็จ ชนบทเนี่ยก็เป็นเรื่องแผนการที่จะต้องการหาความนิยมคือเป็นเรื่องของแบบความพยายามทะยานอยากต่ออำนาจที่จะกลับมาเป็นสมบูรณาสิทธิราชย์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ต้นรัชกาลมาเรื่อยเลย
เพราะฉะนั้นมันก็คือการป้ายสีอย่างชัดเจนนะครับโอเคละครองราชย์ได้4 ปีนะครับก็คือปี 2493 และมาถึงกรณี14
ครับ
ตุลา 2516 แล้วก็มา 6 ตุลา 2519 และมาพฤษภาธมิฬ
ครับ
2535 คือเขาป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเกี่ยวข้องกับตรงนี้ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
เขาพยายามบอกงี้เขาบอกว่า ไอ้สิ่งที่เหตุการณ์ที่เราไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลาหรือพฤษภาธมิฬเนี่ย มันเป็น นักวิชาการฝั่งหนึ่งได้สร้างภาพอันสวยงาม เขาก็บอกว่าเขาพยายามจะสร้างอีกมุมหนึ่งขึ้นมา
คือกล่าวหาฝ่ายที่บอกว่าพระองค์มีพระเมตตาที่ช่วยเนี่ย
ก็เขาก็เลยบอกว่าใครที่เชื่อข้อมูลเนี่ยแบบอาจารย์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าดักดาน
เป็นสลิมเป็นไดโนเสาร์ดักดาน
ครับ
ถูกครอบงำให้งมงายแต่เขามองพวกพี่อย่างนี้นะ
ครับ ครับทีนี้ในฐานะผมเป็นนักวิชาการที่ศึกษารัฐศาสตร์เนี่ยผมก็บอกว่าเอาละคุณจะเห็นอีกมุมหนึ่งไม่ว่านะแต่ขอให้มีหลักฐานสิ ไม่ใช่แบบว่าคุณไปเขียนโดยไม่มีหลักฐานหรือเขียนโดยพยายามตีความหลักฐานเพราะจะเขียนตีความต้องบอกเลยว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะแค่นั้นแหละครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เราพอจะสรุปได้ไหมครับว่าทัศนคติของเด็กที่เป็น ปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากเนื้อหาในหนังสือที่เรากำลังคุยกันตรงนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจากนักวิชาการโดยเฉพาะยิ่งด้านประวัติศาสตร์ เพราะหลายคนที่เรารู้จักเนี่ย เป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์แทบทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
ออกมาพูดให้ข้อมูลที่อาจารย์ใช้คำว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยัน มันคือการตีความ
ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเอาดีกว่าหลักฐานไม่มีเลยก็มีหลักฐานที่แบบว่าจะพูดฟันธงเป็นแบบของเขาก็ไม่ได้นะครับ
อาจารย์ขาขอคำถามสุดท้าย
ครับ
อาจารย์มีข้อแนะนำผู้ปกครองที่ได้ดูรายการเราวันนี้ยังไงครับ
คือหนึ่งผู้ปกครอง คงจะรู้แล้วนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ยมีทัศนคติแบบนี้ก็คือมาจากงานวิชาการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ตัวผู้ปกครองเองอาจจะบอกว่าโอ้ฉันไปอ่านหนังสือสู้กับเด็กไม่ไหวหรอกนะแต่ว่าเรารู้แล้วว่า เรื่องสำคัญมันอยู่ที่เชิงอรรถ
ค่ะ
การอ้างอิงขอ ให้ผู้ปกครองเนี่ยก็บอกลูกหลานว่า น้องกลับไปดูเชิงอรรถไหม ถ้าหาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเชื่อได้ไหม ครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับผู้ปกครองที่ดูรายการของเราในวันนี้นั้น ก็ขอให้ท่านพินิจพิจารณาจากเรื่องที่เราคุยกัน แล้วก็ลองคุยกับลูกบ้างนะคะว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น มันมาจากการพูดจาที่อาจจะไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ คุยกันสักนิดก็ดีค่ะ อย่าปล่อยให้ลูกหลานของท่านนั้น ได้รับความรู้หรือชุดความรู้เพียงแค่ชุดเดียว จากคนที่ปราศัยบ้างจากการโพสต์อยู่ใน Twitter บ้างค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเรื่องดีมากนะคะ
เรื่องลับมาก
No. Censor.